มีแฟนคลับคนหนึ่ง ทักเข้ามาบ่นให้ยูทูบเบอร์สาวคนนี้ฟัง ว่าสัตว์ของเขาที่อยู่ในฟาร์ม มักจะหายไปในเวลาช่วงกลางคืน และเขามักจะเห็นชายแปลกหน้าอยู่บ่อยครั้ง ตรงข้างถนนใกล้ฟาร์ม และคิดว่าชายแปลกหน้าคนนั้น อาจจะเป็นคนที่ขโมยสัตว์ของเขาไปก็เป็นได้ แต่จะวิ่งเข้าไปถามทีไรก็หนีหายไปทุกที นางสาวดีจึงอาสาเสาะหาความจริงนี้ โดยการซุ่มมองเหตุการณ์จากภายในรถที่จอดอยู่ข้างถนน เพราะยังไงเธอก็เป็นผู้หญิง จะทะเลอทะล่าลงไปก็ใช่เรื่อง กระทั่งเธอได้เห็นชายแปลกหน้าคนนั้น เขาทำตัวหลบหลบซ่อนๆ อยู่ด้านหลังพุ่มหญ้าสูง เมื่อชายคนนั้นเห็นแสงส่องไปที่ตนเอง จึงได้พยายามหลบเลี่ยงตลอดเวลา แต่ที่น่าแปลกก็คือ เมื่อได้มีโอกาสเห็นชัดๆ จึงได้รู้ว่าใบหน้าของเขานั้นดูโล้น ไม่มีอวัยวะใดๆบนใบหน้าเลย ดีคิดว่าชายแปลกหน้าคนนี้น่าจะเป็นต้นเหตุในการหายตัวไปของสัตว์ในฟาร์ม ซึ่งเธอก็กังวลว่ามันนั้นอาจจะกินสัตว์ในฟาร์มของเขาเสียมากกว่า เมื่อช่างซ่อมท่อระบายน้ำได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าของบ้าน ว่ามีกลิ่นเหม็นฟุ้งขึ้นมาจากท่อ เขาไม่นิ่งนอนใจ และตกลงรับปากจะรีบซ่อมให้ทันที ในวันงาน ขณะที่กำลังดึงฝาท่อ เพื่อค้นหาสาเหตุของกลิ่นไม่พึงประสงค์ เขาก็ต้องพบเจอกับเรื่องผวา ที่อาจจะทำให้ฝันร้ายได้เลย เมื่อมีหัวของมนุษย์อยู่ภายในท่อนั้น ตาของหัวดังกล่าวกำลังจ้องมองมาที่ช่างคนนี้อย่างเขม็ง ก่อนที่จะมุดหัวหายเข้าไป สร้างความตกอกตกใจให้กับหนุ่มช่าง และเจ้าของบ้านมากเลยทีเดียว เป็นผมก็ต้องย้ายด่วนเลยนะครับ ซานโดรลุยเดี่ยวเข้าไปที่บ้านร้างหลังหนึ่ง ที่นี่คนว่ากันว่า กลางดึกมักจะได้ยินเสียงวิญญาณของผู้หญิงกรีดร้อง ซึ่งเธอเคยถูกจับเป็นตัวประกัน และเสียชีวิตในบ้านหลังนี้พร้อมกับโจร ข้างในตัวบ้านดูคับแคบ และมีเพียงเฟอร์นิเจอร์เก่าๆไม่กี่ชิ้น ซานโดรเห็นตะขอที่ติดอยู่กับฝาบ้าน เขาก็เดาว่าเจ้าโจรชั่ว น่าจะมัดเธอติดไว้กับตะขอนี้
Di De cinquenta centímetros. Né? Ninguém ia colocar uma rede de cinquenta centímetros.
เขาพยายามใช้เครื่อง spirit box เพื่อสื่อสารกับดวงวิญญาณของเธอ แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดเลย ชายคนนี้จึงเลือกใช้วิธีจุดเทียน เพื่อเรียกวิญญาณผีสาวให้ออกมา และดูเหมือนว่าจะได้ผล เมื่อเธอเริ่มสำแดงฤทธิ์ให้เก้าอี้ขยับได้
O que aconteceu aqui no lugar? Luca! O que aconteceu aqui no lugar? Luca! Meu Deus do céu!
จากนั้นซานโดรก็เริ่มพยายามจะสื่อสารกับเธออีกครั้ง โดยคราวนี้ได้มีวิญญาณพูดคุยกับเขาด้วยจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ผู้หญิง ซึ่งเขาจึงคิดว่าอาจจะเป็นวิญญาณของคนร้ายที่ปลิดชีพเธอ และถูกตำรวจยิงเสียชีวิตในวันนั้นเช่นกัน ระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น วิญญาณดังกล่าวก็ได้พยายามไล่ชายคนนี้ให้ออกไปจากบ้าน แต่เขาก็ยังคงดื้อด้านคุยกับมันต่อ กระทั่งเก้าอี้ที่ตั้งอยู่กลางห้องได้ขยับขึ้นเองอีกครั้ง
Um espírito maligno. E agora? Ui, cara.
คราวนี้ซานโดรเริ่มกลัวมันจะทำร้าย เลยรีบเก็บข้าวของแล้วเตรียมจะออกไป ระหว่างที่เขากำลังจะกลับ ก็พบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนหันหลังอยู่ภายในห้อง ตัวของเธอยืดยืดหดหดเหมือนคนไร้กระดูก เขาเห็นแบบนั้นจึงรีบเผ่นออกจากบ้านไปด้วยความกลัว
Não tem, gente. Não tem como mover isso, galera. Meu Deus do céu, cara. Meu Deus do céu. Cara.
นักไลฟ์สดคนนี้กำลังเข้าไปสำรวจยังบ้านร้าง ตามคำขอของแฟนคลับคนหนึ่งที่ได้โดเนทเงินมาให้กับเขา แต่มันก็คงไม่ง่ายสำหรับเขาเท่าไหร่นัก เพราะฟังจากเสียงที่สั่นเครือแล้ว เขาก็คงจะกลัวไม่น้อยอยู่เช่นกัน อาจจะเพราะว่าไม่ใช่แนวนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมาถึงสภาพภายในบ้าน มีแต่ฝุ่นและหยากไย่เกาะเต็มผนัง ชายคนนี้ได้ยินเสียงเหมือนของตกทำให้เขาผวาหนักมาก
Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Gak usah kalian nimpuk-nimpuk.
แข็งใจเดินลึกเข้าไปในห้องหนึ่ง เขาก็ได้เห็นถึงอะไรบางสิ่ง เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างคล้ายคน มีผมปิดหน้าปิดตา กำลังยืนนิ่งอยู่ข้างหน้าของชายหนุ่ม นักไลฟ์สดคนนี้ตกใจจนแทบจะร้องไห้ ก่อนที่จะหันกล้องหนีมันอย่างยอมแพ้ เขาคงจะจำเหตุการณ์แบบนี้ไปจนวันตาย แล้วคงไม่กล้าทำอะไรห่ำๆอีกต่อไป เอาเป็นว่าแฟนคลับของหลอนก่อนนอนโดเนทได้นะครับ แต่อย่าบังคับให้ผมไปที่ไหนเลย ไว้ชีวิตผมเพื่อบรรยายเสียงให้คุณต่อดีกว่า ชายคนนี้รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆได้เกิดขึ้นกับตุ๊กตาของเขา เขาจึงได้ทำการพิสูจน์บางอย่าง โดยการมัดติดมันไว้กับผนัง ก่อนที่จะเข้าไปนอน ระหว่างที่ชายหนุ่มกำลังนอนหลับอยู่นั้น ก็ได้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับตุ๊กตาของเขา คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหมือนมันกำลังพยายามดิ้นรน ออกจากเชือกที่มัดตนเองอยู่ ชายหนุ่มตื่นขึ้นมาดูก็ต้องประหลาดใจนะครับ เพราะนอกจากตุ๊กตาจะไม่เหมือนเดิมแล้ว ไฟของเทียนหอมที่เขาจุดเอาไว้เอาฟิลอโลมาจู่ๆมันก็ดับลงเองด้วย เขาจึงหยิบตุ๊กตาขึ้นมาดู แล้วก็ต้องตกใจเมื่อมันกระพริบตาปิ๊งๆให้กับเขา ซึ่งถ้ามันจะหลอนขนาดนี้ก็คงต้องเอาไปทิ้งแล้วนะครับ
Even the candle went out.
ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ มันคงจะเป็นอะไรที่ฟินสุดๆ ถ้าได้ออกนอก safe zone ของตนเอง แล้วได้พักผ่อนหย่อนใจตามสถานที่ท่องเที่ยว เหมือนกับชายหญิงกลุ่มนี้ ที่กำลังจองโรงแรมสุดหรูติดกับไร่สวย ขณะที่พนักงานกำลังแนะนำห้องอยู่นั้น สิ่งแปลกๆบางอย่างก็ได้เริ่มขึ้น เมื่อจู่ๆก็มีเงาดำเดินแวบผ่านกระจกด้านหลังของผู้หญิงคนนี้
Um, I like can't breathe.
Feel in here.
Um, I like can't.
ซึ่งรูปร่างของเงานั้นก็เหมือนมนุษย์ แต่ดูดูแล้วณขณะนั้นก็คงไม่มีใครสังเกตเห็นมัน แต่หากพวกเขาได้เห็นคลิปนี้ ก็คงอยากจะยกเลิกการจองห้องไปเลยนะครับ เพราะคงไม่มีใครอยากจะอยู่ร่วมกับผีแน่ ถ้าเป็นคุณผู้ชมจะเอาไหมครับ
Um, I like can't breathe.
Feel in here.
Um, I like can't.
นิกกลับมาอีกครั้ง คราวนี้เขาตั้งใจจะพาเพื่อนๆ เพื่อออกไปเดินป่าตอนกลางคืน ไม่รู้ว่าคิดกันอีท่าไหนนะครับ อย่างไรก็ตาม ทุกคนเห็นดีด้วย ไม่รอช้า พวกเขาจึงรีบออกไปสำรวจป่าในทันที พร้อมกับกล้องอินฟราเรดติดมือ ซึ่งมันก็ช่วยให้มองเห็นได้ในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้อย่างชัดเจน
That we're bringing with us. First, the infrared binoculars. I'll show you guys looking all the way down. Should be able to see us perfectly.
นิกเคาะไปที่ต้นไม้ใหญ่สี่ครั้ง เพื่อให้เกิดเสียงดัง หวังจะล่อสัตว์ประหลาดออกมา แล้วพวกเขาก็ต้องหวั่นใจเมื่อมีเสียงเคาะดังกลับมาเหมือนกัน มีวอออกมาจากเบสแคมป์ว่านิกได้เคาะไม้หรือไม่ เพราะเขาได้ยินเสียงเคาะดังสองครั้ง นิกและเพื่อนๆก็งุนงง เพราะพวกเขาเคาะไปสี่ครั้งไม่ใช่แค่สอง
Whoa. You heard that? What? Dude, that was two very, very clear knocks, right?
จนเมื่อพวกเขาได้เดินต่อไปก็พบกับวอที่ตกอยู่จึงได้หยิบเก็บกลับมาและได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่นิกได้ทำการเคาะไม้อีกครั้งคราวนี้ได้มีเสียงคำรามดังกลับมาจากกลางป่าแน่นอนว่าพวกเขาตกใจและตกลงกันว่าต้องตามไปดูก่อนจะพบเข้ากับเต็นท์ที่ถูกทำลายใกล้ๆเต็นท์มีกระเป๋าเอกสารวางอยู่เมื่อเข้าไปดูก็พบว่ามันเปื้อนเลือด
Yo. Shh, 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 quiet, quiet, quiet. Shh, shh. Okay. That came from what the? You guys. What? Oh my.
What is that?
It's like a, a briefcase, but there's blood.
ทั้งหมดได้ยินเสียงร้องคำรามอีกครั้ง เมื่อส่องกล้องอินฟราเรดไปจึงเห็นตัวอะไรบางอย่างเดินเพ่นพ่านอยู่ภายในบริเวณนั้นไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่เพราะมันดูไม่คล้ายทั้งคนแล้วก็ไม่คล้ายทั้งสัตว์ชนิดใดบนโลก
Okay. Wait. Get down, get down. Let's go. Yo, what? What is that? You see? It's the Yeti.
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้ได้ถ่ายติดสิ่งมีชีวิตบางอย่างเอาไว้ได้โดยที่ลักษณะท่าทางของมันนั้นกำลังเดินหลังคร่อมเดินย่องอยู่หน้าบ้านอย่างน่าสงสัยมันเดินวนเวียนเหมือนอยากจะเข้าไปข้างในให้ได้โชคดีที่เจ้าของบ้านได้ล็อกประตูไว้อย่างหนาแน่นและทำให้มันไม่สามารถหาทางเข้าไปได้ ดูดูไปก็คล้ายกับคนอยู่เหมือนกันแต่หากว่าเป็นคนก็คงประหลาดมากเพราะมันไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลยทั้งตัวล่อนจ้อนแถมผิวยังขาวซีดอีกด้วยไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรแต่ถ้าพบเห็นก็คงไม่อยู่ใกล้มันเด็ดขาด ทีมงานจากช่อง Signs and Signals ได้กลับไปสำรวจที่โบสถ์ร้างแห่งนี้อีกครั้งหลังจากที่พวกเขาเคยมาแล้วก่อนหน้านี้แต่ครั้งนั้นก็เกิดเหตุการณ์น่ากลัวจนไม่สามารถที่จะสำรวจต่อได้โดยในครั้งนี้ทั้งหมดได้เตรียมอุปกรณ์เอาไว้อย่างครบมือเพื่อที่จะกลับมาล่าท้าผีที่นี่อย่างจริงจัง จากนั้นก็เริ่มสร้างกับดัก หวังลึกๆว่าผีจะมาติดกับดักบ้าง เมื่อเริ่มเข้าไปสำรวจด้านใน พวกเขาก็เริ่มเจอดี เพราะจู่ๆเก้าอี้ที่อยู่ตรงหน้า มันก็ได้ขยับขึ้นเอง ถึงกับอุทานกันออกมาเลยทีเดียว พอตั้งสติได้ ทั้งสองจึงเข้าไปตรวจสอบดู แต่ก็ไม่พบเจออะไรในตอนนั้นนะครับ แถมกับดักที่พวกเขาได้สร้างไว้ ยังดักผีไว้ไม่ได้อีกด้วย ซึ่งมันก็ไม่น่าจะได้ตั้งแต่แรก เมื่อไปถึงห้องหอประชุม ชายหนุ่มพยายามพูดคุยสื่อสารกับมัน แต่ก็ไร้ซึ่งการตอบกลับ สิบนาทีต่อมา ก็ดูเหมือนว่าจะมีปฏิกิริยาบางอย่าง อยู่ที่บริเวณประตูในขณะนี้ เมื่อมีเงาดำแวบผ่านบริเวณนั้น ถึงแม้จะดูไม่ค่อยชัด แต่ก็มั่นใจได้เลยนะครับ ว่านั่นไม่ได้เป็นคนหรือสัตว์อย่างแน่นอน ก็คงจะเหลือแต่ผีแล้วนะครับแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ